เข็มซ่อนปลาย แรงต่อเนื่อง ตอนล่าสุดเรตติ้งกระฉูด ยิ่งฉายยิ่งเรตติ้งยิ่งแรง สำหรับละครเข็มซ่อนปลาย ของวิกหมอชิตช่องเจ็ด โดยเฉพาะหลังจากเรื่องเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก็ยิ่งนัวและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยไฮไลท์ของ อี พี เมื่อคืนที่ผ่านมา กับฉากปะทะคารมกันกลางงานศพระหว่างเยาวยอด นุ่น วรนุช และเฉิด ฐิสาวริฏฐิสา ที่ต่างคนต่างใส่กัน เล่นเอาคนดูยกนิ้วให้กับฝีมือการแสดงของสองสาว ซึ่งผลเรตติ้งของ อี พี ที่ออกอากาศเมื่อคืนวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็ทำไปได้สูงถึง สี่จุดแปด ครองอันดับหนึ่งตามคาด ส่วนคู่แข่งอย่างซุปตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นทำไปได้ หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนสายรุ้งทำไปได้ หนึ่งจุดสี่